ทุกคนคะตอนนี้นะคะ แพรกำลังอยู่ในร่องต้นไม้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร่อง ต้นจำปาดะสายพันธุ์ขวัญสตูลนะคะ สายพันธุ์ดังนะคะ ดังประจำจังหวัดเอ่อจังหวัดสตูลเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ แพรเอามาขายให้ทุกคนจัดโปรโมชั่นอีกแล้วนะคะ ชุดสี่ต้นนะคะแปดร้อยบาทรวมค่าจัดส่งให้แล้วนะคะ หรือถ้าใครนะคะจะสั่งแค่ต้นเดียวก็ได้นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลย ถ้าเอาไว้คุ้มนะคะ ซื้อเป็นชุดสี่ต้นไปเลยนะคะสี่ต้นแปดร้อยรวมส่งนะคะ ลักษณะเนื้อนะคะ ของจำปาดะสายพันธุ์ขวัญสตูลนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเอ่อเนื้อร่อนแห้งนะคะ แล้วก็ลักษณะลูกเนี่ย ลูกจะไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกจะไม่ใหญ่มาก ลูกจะใหญ่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ โลห้าโลแปดอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ลักษณะพูนะคะ พูเล็กๆพอดีกินนะคะ ทุกคน พูเล็กๆพอดีกิน ลูกไม่ใหญ่มาก แกะลูกนึงเนี่ยก็คือกินหมดนะคะ เพราะว่าจำปาดะเนี่ย เวลาที่เราแกะแล้วเรากินไม่หมดพอข้ามคืนเนี่ยมันจะเสียนะคะ มันจะเสีย ใครสนใจอยากปลูกต้นจำปาดะนะคะ ผลไม้ทางใต้ แนะนำสายพันธุ์ขวัญสตูลเลยค่ะ ทุกคน ดีมากนะคะ อร่อยมากนะคะ ชอบนะคะ แม่ค้ายังชอบเลยใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ